ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC ทุกท่านก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะท่านผู้ชมคะสำหรับมื้อนี้เป็นวันที่ 23 พฤศจิกายน 2565 นะคะสำหรับมื้อนี้เป็นมื้อหวยลาวพัฒนาออกค่ะท่านผู้ชมคะหลายท่านหลายคนก็ติดตามตัวเลขแนวทางของแต่ละสำนักเนาะค่ะเนาะโดยเฉพาะของลุงหมานก็ของอาจารย์สมยศหลายคนเรียกร้องมากค่ะท่านผู้ชมคะไผๆก็ถามเจ๊นางตามตัวเลขแนวทางของอาจารย์สมยศก็ของลุงหมานให้แน่บ่ว่าสิเป็นจันทร์พุธศุกร์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะลาวพัฒนาออก ถ้าแอดเอาลงคู่กันตัวเลขนี่สิปังคักๆเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวมื้อนี้ไปเบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะว่าตัวเลขแนวทางของอาจารย์ทั้งสอง จะแตกจะปังบ่มื้อแลงนี่ สองทุ่มครึ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมค่ะว่าตัวเลขแนวทางของอาจารย์สิให้ตัวใดเนาะค่ะเนาะซึ่งอาจารย์สมยศกับของลุงหมานก็ได้ส่งมาให้แอดแล้วนะคะ ขอกราบขอบพระคุณอาจารย์ทั้งสองนะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาขอให้อาจารย์สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะคะ อาจารย์คะไปติดตามด้วยกันเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะติดตามด้วยกันเลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะมาเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์สมยศกับของลุงหมานไปนำกันเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะอันนี้คืองวดที่แล้วเป็นข้อมูลเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นข้อมูลให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าเข้า21เต็มๆเนาะค่ะเนาะอันนี้เข้า21เต็มๆเดี๋ยวไปเบิ่งงวดนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะว่าตัวเลขแนวทางของลุงหมานสิเป็นตัวใดคลิปนี้เป็นคลิปตัวเลขแนวทางของลุงหมานกับอาจารย์สมยศเนาะค่ะเนาะลาวพัฒนาลงคู่กันกับท่านผู้ชมค่ะเป็นการเรียกร้องของท่านผู้ชมเองเนาะค่ะเนาะว่าอยากให้แอดเอาตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาก็ของลุงหมานก็ของอาจารย์สมยศมาลงคู่กันนี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะตัวเลขแนวทางของอาจารย์สมยศนะคะ ก็จะเป็นวิ่งรูดที่ 7 กับ 4 นะคะ ตัวเลขในตารางของเพิ่นมี 7 7 แล้วก็4 1 นะคะ สรุปคือมีเลข 3 ตัวมี 7 มี 4 มี 1 เนาะค่ะเนาะเลข 3 ตัวของเพิ่น947 เลข 4 ตัวของเพิ่น3947 เลข 2 ตัวมี 47 เน้น 49 ก็เน้นเนาะค่ะเนาะแล้วก็37 39 ตัวกันคือ 1441เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะอันนี้คือตัวเลขแนวทางของลุงหมานเนาะค่ะเนาะแคปหน้าจอเลยค่ะแคปหน้าจอเลยนะคะอันนี้เป็นตัวเลขแนวทางของลุงหมานเนาะค่ะเนาะตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของลุงหมานซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปที่รวมพลังลาวพัฒนาของลุงหมานกับของอาจารย์สมยศค่ะท่านผู้ชมค่ะรวมพลังลุงหมานกับอาจารย์สมยศเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมค่ะอาจารย์ลุงหมานเพิ่นให้ 3 ตัว 4 ตัวพร้อม 2 ตัวพร้อม เพราะฉะนั้นคันมันแม่น 4 ตัวก็เตรียมไว้จัก 5 บาทนี่เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ คันแม่น 3 ตัวก็เตรียมไว้เนี่ย หลายท่านหลายคนว่า เจ๊นางสิมา 5 บาทอีหยัง ฉันเล่นเป็นร้อย <laughs> ตามความสามารถ ตามความเหมาะสมของแต่ละท่านแต่ละคนค่ะท่านผู้ชมค่ะ แอดก็เว้าเล่นนัวหัวม่วนไปเนาะค่ะเนาะ อย่าซีเรียส เล่นเพื่อความสนุกสนาน เล่นเพื่อความสบายใจเนาะค่ะเนาะ อย่าซีเรียสกับตัวเลขเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ นี่เป็นตัวเลขแนวทางของลุงหมานลาวพัฒนา ไปดูตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์สมยศนะคะ นี่คือตัวเลขแนวทางอาจารย์สมยศ อาจารย์บอกว่าจังใดคะท่านผู้ชม ชุดแก้มือ อาจารย์บอกว่าชุดแก้มือ ถ้าว่าชุดแก้มือยามใดสิแก้ได้ยามนั้นเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ อาจารย์ให้วิ่งรูดนะคะ วิ่งรูดที่ 6 กับ 3 นะคะ วิ่งรูดที่ 6 กับ 3 เลข 2 ตัวคือ 264 267 เลข 2 ตัวมี 64 เน้น 67 เน้น 65 เบา หลัก 3 มี 32 31 เน้นๆ นะคะ 39 เบา เพราะฉะนั้นท่านผู้ชม FC ทุกท่านแคปหน้าจอ แล้วก็ไปเฮ็ดการบ้าน ไปเฮ็ดเป็นแนวทาง หรือไปเปรียบเทียบกับของอาจารย์อื่นก็ได้เนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชมคะ เดี๋ยวแอดจะเปรียบเทียบเบิ่งให้ตอนนี้เลยนะคะ ถามว่าตรงกันบ่นะคะ ตรงกันบ่ ตรงกันบ่ FC สารคามบ่ตรงเนาะค่ะเนาะ ของ FC คนเมืองเกินตรงกันบ่ FC คนเมืองเกิน ตรง 64 ท่านผู้ชมขา นี่ ตรงกันกับของ FC คนเมืองเกินคือ 6446 ที่อาจารย์สมยศเน้นเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวยับไปจักหน่อย ขออนุญาตเลื่อนกล้องนิดแป๊บหนึ่ง นี่คือตัวเลขตรงกันนะคะ นี่ค่ะ นี่คือตรงกับของอาจารย์สมยศคือ 4664 เนาะค่ะเนาะ 67 บ่มี 3 บ่มี เอา กับของลุงส่งได้ตรงกันไหม ของลุงส่ง ของลุงส่ง ของลุงส่งไม่ตรงกันเนาะค่ะเนาะ ของลุงส่งบ่ตรงกัน ของลุงส่งบ่ตรงกันท่านผู้ชมค่ะ ของลุงหมาน โอ้ ที่ประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตรงกับของสายด่วนบ่ สายด่วน สายด่วน อ้าว ท่านผู้ชมคะ 39 ตรงกับสายด่วน สายด่วนตรงกับของอาจารย์สมยศนะคะ 39 ค่ะท่านผู้ชมคะ ที่ตรงกัน 39 ตรงกันเด้อค่ะท่านผู้ชมคะ อันนี้คือความตรงกันของ 39 ก็ตรงกับของลุงหมานพร้อม อาจารย์สมยศกับของลุงหมานตรงกันคือ 39 นะคะ ประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะตัวเลขแนวทางที่ตรงกันเนาะค่ะเนาะ ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคหมานร่ำรวยแคปหน้าจอเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะคลิปนี้เป็นคลิปตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์สมยศกับของลุงหมานเนาะค่ะเนาะ ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคหมานร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจน คิดสิ่งใดขอให้สมความมาตรปรารถนา ท่านใดที่เข้ามาพบมาพ้อคลิปนี้ก็ขอให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้บ่พลาดข่าวสารใหม่ๆตัวเลขเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะเนาะ แล้วก็จะได้เป็นขวัญกำลังใจให้แอดในการติดตามตัวเลขแนวทางต่อไป ขอกราบขอบพระคุณ อาจารย์ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาเนาะค่ะเนาะ บ่ว่าสิเป็นอาจารย์สมยศลุงหมาน ขอให้อาจารย์สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยลอตเตอรี่รางวัลที่ 1นะคะอาจารย์คะขอบพระคุณมากค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านทุกคนที่เขามาสนับสนุนที่เขามาดูแลเนาะค่ะเนาะขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ